สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ สรุปข่าวการซื้อขายนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดครับเริ่มจากแรดฟอร์ดครับลือหนักซบเปเชกลายเป็นประเด็นดังรอบดึกสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วสำหรับข่าวพัวพันของมาคาแรดฟอร์ดกับเปเชครับที่หลายสื่อประโคมข่าวกันนะครับมาเริ่มตั้งแต่เลกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสเผยว่าเปเชครับได้เปิดเจรจากับแมนยู และกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีครับแถมซานติอากูน่าครับผู้สื่อข่าวจากฟุตเมกาโตยังบอกว่าเรดฟอร์ดครับก็อยากจะย้ายไปร่วมทัพเปเชด้วยเช่นเดียวกันแถมทำสัญญาที่เหลืออีกแค่ปีเดียวจะมีออปชั่นขยายต่อเพิ่มเติมแต่ในตัวนักเตะเองนะครับก็อยากจะออกลองไปหาความท้าทายครั้งใหม่ๆดูครับในขณะที่อเล็กซ์ครูฟจาก Talk Sport นะครับรายงานว่าปัจจุบันนั้นยังเป็นแค่การพูดคุยเบื้องต้นกับทั้งสองทีมโดยยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่อย่างใดครับ สำหรับข่าวต่อมาครับความคืบหน้าของดิวกัสโป ด้านตัวรุกขาเข้ารายนี้เป็นอีกคนครับที่น่าจะพอมีความเป็นไปได้สำหรับโคดี้กัปโปครับ ตัวรุกชาวฮอลแลนด์ของ พี เอส วี ไฮโอเฟนครับซึ่งวันนี้ก็จะมีข่าวคราวในการอัปเดตอยู่บ้างโดยทางฟาบริโซโรมาโนครับรายงานข่าวปีศาจแดงนั้นให้ความสนใจในตัวของกัปโปซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ทางฝั่งของเดอะไทม์ครับก็รายงานในทิศทางเดียวกันว่าแมนยูนั้นต้องการดาวเตะรายนี้เข้ามาเป็นในทางเลือกของเกมรุกแต่พวกเขาก็ต้องปล่อยตัวนักเตะหลายคนออกไปคนที่ไม่ใช้งานออกจากทีมให้เสียก่อนครับ ข่าวต่อมาครับเฟงกี้โดนถาโถม ยังอยู่ในสายตาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสำหรับดีลของเพลย์เมเกอร์ของบาร์เซโลนาอย่างเฟงกี้เดยองที่ล่าสุดนั้นสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าเฟงกี้นะครับโดนสโมสรยื่นคำขาดหากจะอยู่ต่อต้องลดค่าเหนื่อยลงมากว่าครึ่งให้เหลือแค่หกล้านปอนด์จากที่เคยได้รับสิบเจ็ดล้านปอนด์ต่อปีครับแถมเจ้าตัวยังถูกแฟนบอลตะโกนด่าทอให้รีบตอบรับข้อเสนอและยอมลดค่าเหนื่อยของทีมนะครับอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าเต็งหนึ่งณเวลานี้กลายเป็นเชลซีแล้วนะครับจากการที่มีสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าเชลซีนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาหรือเพียงการตัดสินใจของนักเตะเท่านั้นครับ ข่าวต่อมาครับมักเชยสนหลังส่วนเกินปีศาจแดงหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวอดีตนักเตะปีศาจแดงอย่างอเล็กซิส ซานเชสครับไปร่วมทีมเป็นทางการด้วยสัญญาสองปีแต่ดูเหมือนว่าโอลิมปิกมาเชยครับยังไม่จบแค่นี้ครับโดยเลกิปเผยว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะเสริมทัพอย่างยอดเยี่ยมและกำลังล็อกเป้าไปที่เอริกเบยี่ปากกำลังส่วนเกินของแมนยูเป็นรายต่อไปเรียกได้ว่าเป็นทีมอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะสอยนักเตะอาร์เซนอลไปร่วมทีมถึงสามรายด้วยกัน ข่าวต่อมาครับแมนยูโยงสองสตาร์ก่อนย้ายซบทีมอื่น เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกขุดขึ้นมาแฉว่าแมนยูเองเนี่ยเคยแอบดีลของสองสตาร์ดังก่อนที่ปัจจุบันพวกเขาจะมีต้นสังกัดใหม่หมดแล้วนะครับทั้งทิโมเวเนอร์ที่คริสเตียนฟอร์เนี่ยผู้สื่อข่าวของสปอร์ตบิลครับรายงานว่าปีศาจแดงเองได้มีการเจรจากับเวเนอร์เพื่อหวังจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมโดยเอริกเทนฮากครับมั่นใจว่ากองหน้ารายนี้แหละจะสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบของเขาได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับตัวนักเตะเองเนี่ยก็เลือกย้ายกลับบ้านเก่าอย่างไอเบเลซิกในท้ายสุด ส่วนอีกรายคืออดีตกองกลางทีมคู่รักคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลที่สกายสปอร์ตนะครับได้ตีข่าวว่าไวนัลดุมครับสนใจจะกลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งซึ่งปีศาจแดงเองเป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายนะครับเทนฮากเองเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญากับเขาก่อนจะตกลงย้ายร่วมทีมโรม่าเป็นที่ไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ